ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Gold and Glory กันอีกแล้วนะ ก็อย่างที่เห็นในปกคลิปนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น แหวนและสร้อยนำโชคนะ ก็จะเอา กุญแจ Skeleton Key ไปด้วยนะครับ ไปเปิดใน map แดงนะ ไอแหวนและสร้อยเนี่ย มันบวกค่า luck ทีละสองเลยนะครับ บวกกับชุดเสื้อผ้าที่เอามาด้วยนะ กับมีด ทั้งแบบถือสองมือและถือมือเดียวนะ บวกค่า luck สองหมดเลยนะครับ แล้วค่า luck ที่ติดตัวอยู่ในสมบัติที่ผมสะสมไว้ก็มีอยู่แล้วสี่สิบสี่นะ บวกทุกอย่างนี้เข้าไปก็ประมาณค่า luck ผมมีอยู่ประมาณที่หกสิบหกนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเรา ไปดูกันในเกมเลยดีกว่า Let's go เอาละกล่องแรกของเรานะครับ ม่วงนะ ถือว่าใช้ได้ ถุงมือนะครับ เอาไปเล่นกับ warrior แล้วก็ไอ้ นักธนูได้อยู่นะ ranger นะครับ คลิปก่อนนี้ผมพูดว่า ranger นะโอ้โหมีคนมาคอมเมนต์บอกผมนะครับ <laughs> ผมพูดผิดนะ อ่านผิดด้วยแหละขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ยังไม่มีอะไรนะ กล่องทอง โอ้โห ทองยังไม่มานะครับ แล้วของฟ้าก็ ก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่าผมไม่ได้เก็บนะครับ ของทองเต็มครั้งแล้วผมผมไม่ได้เล่นเลยนะ แต่กูไม่รู้เก็บไว้ทำไมครับรอลงมาเล่นก็กลัวแบบเสียนะ จังหวะนี้ย่องนะครับผมได้ยินเสียงนะ เสียงชักมีดนกเพกด็อกเตอร์นะครับเสียงดังมากนะต่อให้อยู่ไกลไม่ได้ยินรอยไม่ได้ขึ้นรอยเท้าก็ได้ยินนะครับ นั่นเนี่ยมาแล้ว ผมก็เลยว่าจะออกก่อนนะ จังหวะนี้ไม่ได้คิดจะสู้นะครับ อืมรอดูก่อนนะ เพจด็อกเตอร์ครับ แต่ก็ด้วยความห้าวเป้งและ หยิ่งผยองของผมนะ ยังไม่ไปนะครับรอดูนะว่าเขาจะทำอะไร ตอนแรกกะจะหนีด้วยซ้ำนะ นี่ครับ เจอมอนนะครับเขาได้ยินเราแล้วนะ ก็เลยตัดสินใจนะครับ เอาเลยนะครับ <laughs> ยิงสายละผมว่าผมไหวด้วยนะผมคิดว่าผมไหวนะครับ โจรไม่กลัวเพกด็อกเตอร์สักเท่าไหร่นะแล้วตรงนี้มันเป็นแบบคือมันหนียากครับมันต้องยืนบวกนะ โอ้เราเดินมาถึงครับฟัน ฟัน หลบครับ หลบอะไรล่ะเออ ยืนมอบแล้วครับโอ้โห ยืนมอบเลยนะครับ นี่ ม่วงถังตัวด้วย อย่างดีนะครับโอ้โห เพิ่งจะเปิดกล่องแล้วยังได้นี่ด้วยนะ เอาไว้เล่นแบบเอาไว้ฟาร์มนอก map ได้นะครับ แบบนี้นะนอก map อะไรล่ะนอกวง แค่นี้ก็คุ้มมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเกมที่สองกันเลยดีกว่า กล่องนี้ทองให้แตกไหม ผมเคยได้ทองจากกล่องนี้บ่อยอยู่นะกล่อง เขาเรียกอะไรกล่องเงินเหรอ หีบแกะสลักเงินนะครับ นะ จุดนี้ก็ของทอง drop บ่อยนะครับ อืมม่วงนะ ไม่ได้แย่นะครับ ขายได้ราคาดีอยู่นะกล่องต่อไป ทอง โอ้ยยังไม่มานะ กุญแจม่วงครับ ทองโอ้ยม่วงนะ ทองยังไม่มานะครับ อุ้ยถุงมือนี่ เล่นกับสายเวทกับไอ้พระสายเวทผมนี่ตึงมากเลยนะ ชุดม่วงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สามกันเลยดีกว่า เกมที่สามนะครับ ซึ่งสองเกมแรกเนี่ยผมไม่ได้ลงแมปแดงนะ ว่าผมไม่ชัวร์นะครับผมอยากลงไปคนเดียวมากกว่านะ กลัวแบบเดี๋ยวเราโดน ดักตบนะครับเดี๋ยวมันเสียของนะผมไม่อยากเสียแหวนนะครับ มันไม่มีขายนะครับผมโอ้โหผมว่ามันมันแรงมากเลยนะแหวนเนี่ย ผมก็พยายาม save ที่สุดนะไม่อยากลงแบบเออแล้วมีคนแบบไปดักตบเรานะ อยากไปเปิดกล่องฟรีๆนะครับ สองเกมแรกของเราทองก็ยังไม่มานะ แต่ก็ได้ของม่วงนะครับ ก็ยังดีนะออกไปขายได้ ครั้งละพันละพันนะครับพันกว่านะ ไม่ถึงสิบเกมก็ได้เป็นหมื่นแล้วนะครับ ถ้าขยันเล่นเหมือนผมนะ กล่องทองนี้ก็ยังไม่มานะ และจังหวะนี้ผมได้ยินเสียงการปะทะนะ อันนี้ผม เผื่อได้รูทฟรีนะผมก็เลยมาดูนะ ย่องครับแต่เขาได้ยินนะโอ้ย ของม่วง นี่ครับอยากเห็นแล้วนะเขากำลังสู้กันนะเผื่อแบบ เขาใกล้ตายแล้วเราได้แจมนะได้แบบจิ้มทีสองทีแล้วแตกอะไรอย่างนี้นะครับ เอาละนาทีวัดใจ อาจจะได้คอนเทนต์นะ หืม กาจะขึ้นไปแล้วครับ ของลองบวกกันนะ หืม รอพี่เนี่ยนะ หายตัวเพื่ออำพรางครับ โอ้ยของม่วงหมูเด้งนะ นี่ครับกำลังสู้กันเลย ตึงทั้งคู่นะไม่ได้เข้าสุดนะครับถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าสุดนี่ แตกชัวร์ๆนะ ดูครับ เป็นผู้ชมที่ดีครับ Warrior น่าจะเห็นเราแล้วนะ แต่เราไม่ได้เข้าไปดูนะครับ เรารอแบบ รอฟรีนะ Warrior มองแล้วครับ วิ่งไปแล้วนะ โอ้โห ผมจะอยู่อะไรล่ะ เราแตกนะครับ เราของฟ้านะ มันไม่ใช่เซตที่ต่อสู้ได้ด้วยซ้ำนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งนะที่จะเข้าไป ไปพวกนะ แต่ผมเอะใจเฮ้ย เมื่อกี้ผม warrior มันหนีแล้วผมน่าจะเข้า โจรคนนั้นได้อยู่นะ แต่ผมแบบตัดสินใจพลาดนะครับ อันนี้พลาดมากเลยนะ ไม่น่าเลยนะครับ กลัวเกินไปนะ กลัวเสียแหวนนะ แต่ก็ดีแล้วนะครับ ทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอนนะ อาจจะเป็นเราที่แตกเองนะครับ ดีแล้วนะ จะได้เล่นอีกหลายตานะครับ เสียแหวนไม่คุ้มนะ มันไม่มีขายแล้วนะครับ และแล้วก็ได้เวลา โดฟรีนะครับ โอ้โห เก็บหมูเด้งกันดีกว่า ข้อดีของโจรนะครับ มันเอาตัวรอดเก่งนะ มันมี skill หายตัวนะครับ มึงนั่นเราเข้าออก เข้าออกได้ง่ายและหนีได้ด้วยนะ นี่นะครับ อุ้ย แล้วก็หมูเด้ง คุ้มนะครับ เก็บฟรีนะ <laughs> นี่ไง ปั๊มยาก่อน เขารู้นะครับว่าเรามา ไม่รู้ก็แปลกแล้ว ตบมือด้วย ไปแล้วนะครับ อืม เห็นไอ้ก้น <laughs> และแล้วผมก็มั่นใจนะว่าผมเป็น เป็นคนสุดท้ายที่ลงไปนะ ในดันเจียนสองนะครับ แมปแดงนะ กินยาก่อนครับ Let's go ไปดูกันดีกว่า ของทองจะแตกไหมนะ กว่าจะได้ใช้โห Skeleton Key ก็เกมที่สามเลยนะ <laughs> เปิดประตูครับ ปิดนะครับ เดี๋ยวกากอยเข้ามา เอาละ ทองจะแตกไหม เฮ้ย ยังไม่มานะครับ ของฟ้านะ กล่องนี้ อุ้ยม่วง อุ้ยดาบ ดาบโจร หืมหมวก แต่ไม่เอานะครับ เพราะดาบ และแล้ว กล่องนี้ โอ้โห ม่วง โอ้โห ไม่ได้แย่นะ หมวกโจรนะครับ กับหอยสังนะ นี้คุ้มอยู่นะครับ ไม่ได้แย่นะ เดี๋ยวเราไปดูเกมที่สี่กันเลยดีกว่า อ่า เกมที่สี่นะครับ กล่องนี้ อุ้ย ม่วง อุ้ย เสื้อโจรด้วย เหมือนเหมือนตั้งใจ drop ของโจรให้เราเปล่าเนี่ย <laughs> อุ้ย คุ้มนะครับ อย่างดีนะ อีกห้องหนึ่งครับ ตรงนี้ผมได้ของทองบ่อยอยู่นะ ตรง เขาเรียกว่าอะไร อุ้ย อือหือ ของทอง อุ้ย อะไรเนี่ย ไม่รู้เรียกอะไรนะครับ แต่ของทองครับ เอาหมดนะ <laughs> มันจะแพงเอาเรื่องอยู่นะครับ อืม ในแมปแดง เฮ้ย ม่วงนะครับ โอ้โห ชุดพระไม่ได้เล่นนะ ผมไม่เก็บนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรเลย อืม สมุด ยังไง นี่โอ้ย มันต้องอย่างนี้ โอ้ยอันนี้อย่างแพงเลยนะครับ คุ้มมากแล้วนะ ได้ของม่วงด้วย ใครที่อยากลองเล่นมันผมเอาไปเล่นได้นะ สนุกมากนะครับ อาจจะไม่ได้ฆ่าคนบ่อยนัก แต่ว่า ฟาร์มสนุกเหมือนกันนะ เหมือนว่าเราได้ของ มีโอกาสได้ของแดงของม่วงเยอะนะครับ ผมว่ามันดีอยู่นะ กล่องบอสนะ โอ้โห ยังเกลือ ไม่มีอะไรเลย อืม รองเท้าโจร งั้นเดี๋ยวเราไปดูเกมที่ห้ากันเลยดีกว่า Let's go เกมที่ห้านะครับ กุญแจม่วงของเรา โอ้โห ทองมาครับ ได้หมวกด้วยนะ กางเกงไง เพกด็อกเตอร์นะครับ รอดูครับ มีคนเปิดประตูไว้นะ อันนี้มีคนลงไปก่อนเราแล้วนะครับ คนหนึ่ง แล้วก็ warrior เมื่อกี้ก็เพิ่งลงไปนะครับ ไอ้ผมเนี่ยก็ไม่อยากไปนักหรอก แต่เพื่อคอนเทนต์นะ ผมก็เลย ตัดสินใจ ตามไปด้วยนะ แล้วผม ผมเกิดตรงนี้หูย ค่อนข้างไกลจาก ห้องสมบัตินะ ผมไม่รู้บัฟอะไรนะครับ เขียวๆนี่ขึ้นบนตัวผมเนี่ย ก็ไม่รู้จะบอกไงนะ สำหรับใครที่รู้ก็บอกผมหน่อยนะครับ แล้วผมได้ยินเสียง อุ๊ย เหมือนเขาจะไม่เห็นผมนะครับ แต่ นี่ไงมอนมันเห็นนะ ผมเลยจำใจต้อง กระโดดไปนะครับ เขาก็หายตัวเหมือนกันนะ ผมคงต้อง ไปแล้วนะครับ ไม่งั้นแตกนะ โดนบอสเล็งอีกก็หูย อะไรจะแย่บานนี้ ปิดประตูครับ เกือบไม่รอดนะ รอดูอยู่นะครับว่าเขาจะมาไหม เอ้า ขึ้นอย่างนี้นี่หูย warrior โดนเก็บไปแล้วนะครับ โจรคนนี้น่าจะได้จังหวะดีไม่งั้นก็ฝีมือตึงระดับหนึ่งนะ ผมนี่เริ่มไม่มั่นใจนะ ชุดก็ชุดฟ้านะครับ โอ้โห ตัดสินใจไปดีกว่านะ ตอนแรกว่าจะไม่มาหรอกนะครับ กว่าโดนดักนะ แต่เพื่อคอนเทนต์นะครับ เผื่อมีเหตุการณ์อะไรไม่คาดฝันเกิดขึ้น ยังไง กล่องนี้ยังไม่มาครับ เร่งนะ รีบเร่งของม่วง โอ้ย ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมากหรอก ปั๊มยาก่อนครับ เดี๋ยวโลเกินไปนะ เฮ้ย ต้องหนีดิ ออกดีกว่านะ เดี๋ยว เสียของนะครับ แต่เราไปดูเกมที่หกกันเลยดีกว่า เกมที่หกนะครับ รู้กล่องนี้ว่าเราจะได้อะไรนะ จริงๆอยากไปเปิดฮูดด้วยนะ ฮูดเพกด็อกเตอร์นะครับ แต่ วงมันบีบแล้วนะครับ ไม่อยากอยู่นานนะ โอ้โห กล่องนี้ เกลือนะครับ ไม่มีอะไรนะ กล่องต่อไปครับ จริงๆอยาก อยากเก็บบอสด้วยนะ อยากรู้ว่ามันจะ drop อะไร แต่ว่า ไม่มั่นใจกับ ไอ้ skill set นี้แล้วก็ชุดฟ้านะครับ ก็ของฟ้านะแต่ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าร้อยสองร้อย <laughs> ได้อยู่ อย่าปล่อยผ่านครับ กล่องแบบนี้เคย drop ของทองมาแล้ว กล่องฟ้าไม่ได้แย่นะ จังหวะนี้ผมไม่เห็นนะครับ ดูนะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรปะ ใครเห็นมั่ง <laughs> เดี๋ยวผมย้อนกลับให้ดูอีกทีนะ คือผมไม่เห็นด้วยแล้วถ้าผมโดนดักฆ่านะ ผมตายได้เลยนะ ผมจะบอก โอ้โห ตาถั่วมากนะครับ นี่นะครับ ดูกันช้าๆนะ warrior นะครับ เหมือนเขาจะหลุดหรืออะไรไม่รู้นะ ผมก็ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยโอ้โหเดินผ่านอย่างเงี้ย โอ้โห ดีเท่าไหร่นะไม่โดนเก็บนะ โอ้โห ฟาร์มเฉยนะครับ กล่องนี้ก็ ไม่มีอะไรนะ ผมฟาร์มอีกห้องเสร็จกำลังจะไปฮิวเลือดที่แท่นฮิวนะครับ แล้วผมก็เพิ่งเห็นนะ เนี่ย เห็น ตกใจชักดาบเข้าตายพอดีนะ โดนวงตายนะครับโอ้โห ยังงงนะครับ ไม่อะไรวะมันอยู่ตั้งแต่ตอนไหนวะคิดตอนนั้นนะครับเวอร์เลยนะ เราได้โดฟรีนะครับ ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ถ้าเขาดักเรานะ มันจะเจ็บเอาเรื่อง วิยา ขวนทองเอ้ยขวนม่วงด้วยนะ เอาไปเล่นกับ warrior นะครับ กล่องนี้ก็ ม่วง โอเคอยู่ของม่วงนะ กุญแจม่วงครับ คุ้มนะ และผมคิดไว้แล้วว่าต้องมีสักเกม แล้วผมก็มาเจอนะครับ ไม่อยากเจอเลยนะ เซตเรามัน ต่อสู้ไม่เก่งนะครับ เขาไล่เราเนี่ยนะ เขาเห็นเรากลัวนะครับ เตรียมดาบขู่ไว้ก่อน จะหนีนะ หายตัวนะครับ เราวิ่งหักนะ แต่ว่าเราหายแค่แปดวินะครับ สุดท้ายเขาจะรู้นะ เขาพยายามกระโดดนะครับ ไม่ให้ได้ยินเสียงเท้านะ แต่เขาคงจะเห็นมันขึ้นเหมือนเดิมนะ เพราะว่า มันไม่ไกลกันมากนะครับ ที่จริงควรเอาเซตวิ่งไวมานะ แต่ว่าผมไปหาแล้วมันไม่มีชุดไหนที่ เออ เขาเรียกอะไร ไม่มีชุดไหนที่มันบวกค่าลักเพิ่มให้นะครับ ผมก็เลยจำเป็นต้องเอาชุดอื่นมานะ ก็พยายามสู้นะครับ แต่เราไม่ไหวอยู่แล้วนะ เซตม่วงกับเซตฟ้านะครับ แถมแหวนเราไม่ใช่แหวนเด็กด้วยนะ เป็นแหวนลัคกี้นะครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ รู้แล้วนะครับ ยังไงก็ไม่รอดแน่ๆนะ ดูครับ ตีตั้งนาน ติดพิธีละห้าโห เรียบร้อยครับ กุญแจผมไปแล้ว ก็ ดูแล้วเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ อยากให้ผมเล่นอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะ เฮ้ย ไว้ได้เลยนะ โอ้โห ขอโทษด้วยนะครับ ลิ้นพันนะ ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านนะ แล้วก็มาเล่นให้ดูนะครับ สำหรับคนที่อยากให้ผมเล่นนะ มีหลายคอนเทนต์ที่ผมยังไม่ได้ทำนะ ลงในช่อง แต่ไม่รู้มีช่องไหนช่องอื่นทำบ้างนะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ